เรามาดูการชกกันเริ่มในยกที่สองเลยนะครับ พุฒ ล้อเหล็กนั้นอยู่ทางซ้ายของท่านผู้ชมส่วนแสนศักดิ์นั้นก็อยู่ทางขวานะครับทั้งคู่นั้นแทบจะไม่ต้องแนะนำกันแล้วนะครับเพราะว่ารายการเจ้าสังเวียนนั้นนำมาออกอากาศกันหลายครั้งแล้ว กรรมการผู้ห้ามบนเวทีคือกรรมการวีรวัฒน์หิรัญยเลขานะครับทั้งคู่นั้นน้ำหนักอยู่ในรุ่นประมาณเวลเตอร์เวทนะครับในขณะนั้น พูดถึงความหนักหน่วงแล้วก็ต้องเป็นแสนศักดิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการเตะหรือว่าการใช้หมัดนะครับ ส่วนจังหวะฝีมือชั้นเชิงนั้นก็ต้องเป็นของพุฒนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพุฒสามารถจะหลบหมัดแสนศักดิ์ได้ทั้งห้ายกนะครับ ก็พุฒน่าจะเป็นฝ่ายมีชัยแต่ถ้าหลบหลีกไม่ได้โดนหมัดเข้าไปเมื่อไหร่ก็แสนศักดิ์ก็จะได้เปรียบครับ เรามาดูนะครับว่าทั้งตลอดที่เหลืออีกสี่ยกนั้นพุฒจะสามารถหลบหมัดแสนศักดิ์ได้หรือไม่ซึ่งพุฒเองนั้นก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครเลยนะครับในชีวิตการชกมวยนะครับก่อนที่จะพบกับแสนศักดิ์ในครั้งนั้น แสนศักดิ์ก็คงจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับเพราะว่าถ้ายืนอยู่เฉยๆคงจะทำอะไรพุฒไม่ได้แน่ ส่วนพุฒนั้นก็คงจะลักษณะจะต้องใช้จังหวะ เตะสกัดครับ เตะซ้ายเข้าไปทิ้งแล้วนะครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าที่ชายโครงของแสนศักดิ์ แสนศักดิ์นั้นก็เตะได้ดีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเตะไม่เป็นไม่ใช่มีแต่หมัดเท่านั้น ในยกที่สองนี้ทั้งคู่ก็ยัง มา ยังไม่ค่อยจะทั้งคู่รู้สึกว่ามีความ ยำเกรงกัน ซึ่งกันและกันพอสมควรนะครับเพราะว่ายังไม่มีใครที่มาแสนศักดิ์เตะซ้ายเข้าไปรุนแรงนะครับถึงแม้ว่าจะติดแขนแต่ว่าก็ได้น้ำได้เนื้อทีเดียว เตะซ้ายเข้าไปทีนึงอันนี้จังเลยครับเข้าไปที่ชายโครงอย่างจัง พุฒนั้นก็เหนียวคอมาได้ก็พยายามจะตอบด้วยเข่า ก็ยังทำอะไรไม่ถนัดครับเข่าไปได้ทีสองทีครับ แสนศักดิ์เองก็มีเข่าเหมือนกัน ทั้งคู่แลกเข่ากันซ้ายขวากรรมการวีรวัฒน์ก็ออกเข้ามาแยกนะครับ สังเกตว่าเมื่อติดเชือกนั้นถึงแม้ว่าทั้งคู่ยังทำอะไรกันได้ยังเข่ากันได้อยู่นะครับกรรมการก็จะไม่ยอมให้ ติดเชือกต่อไปนะครับจะต้องแยกออกมาทุกครั้ง แสนศักดิ์สวนด้วยหมัด พุฒอันนี้พุฒเข่าได้หลายทีครับ ถือโอกาสจังหวะเข่าได้หลายที ในขณะที่แสนศักดิ์ชกพลาด มาพุฒเตะขวาสวยเหลือเกิน ซ้ายอีกทีหนึ่ง แสนศักดิ์ก็โต้ด้วยการเตะนะครับ แสนศักดิ์ โยนเข่าลูกนี้ก็สวยเหมือนกันครับเข้าไปที่ท้องของพุฒ เรามาดูภาพช้ากันเลยนะครับในยกที่หนึ่ง ดูลูกเตะของ